เรียนรู้หน่วยปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องการล้างมือเจ็ดขั้นตอน ช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะคะ นักเรียนอยู่บ้านต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มือมีเชื้อโรค แล้วเชื้อโรคที่ติดกับมือนะคะ ก็จะเข้าสู่ร่างกายเราได้ วันนี้ครูปุ้ยเลยจะพามาล้างมือค่ะ ไหนไหนไหนนักเรียนเตรียมสบู่เหลวแล้วไปที่อ่างล้างมือหรือยังคะ
เจ็ดวิธีการล้างมือให้สะอาด เริ่มต้นฝ่ามือถูฝ่ามือ
ล้างมือล้างมือล้างมือ กันไหม พวกเรา ล้างมือล้างมือล้างมือ
ฝ่ามือถูหลังมือ นิ้วถูซอกนิ้ว ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว
ล้างมือล้างมือล้างมือ กันไหม พวกเรา
หลังนิ้วมือ ถูฝ่ามือ ถูนิ้วหัวแม่มือ ด้วยฝ่ามือ
ล้างมือล้างมือล้างมือ กันไหม พวกเรา ล้างมือล้างมือล้างมือ
ปลายนิ้วมือ ถูฝ่ามือ ฝ่ามือ ถูรอบข้อมือ
ล้างมือล้างมือล้างมือ กันไหม พวกเรา ล้างมือล้างมือล้างมือ
ด้วยรักและห่วงใย
เพียงเท่านี้มือของนักเรียนก็จะสะอาดและจะไม่มีเชื้อโรคเลยค่ะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ หรือถ้าออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ เอ๊ะว่าแต่นักเรียนจะจำขั้นตอนการล้างมือเจ็ดขั้นตอนได้ไหมคะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นแล้วนักเรียนถ่ายวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ การล้างมือเจ็ดขั้นตอน สำหรับวันนี้คุณครูปุ้ยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ